สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มหาเฮงม่วนชื่นครับผมเนาะเอาวันนี้มาตามแนวทางปู่โรงโม่พี่น้องเนาะเขาเต็มเต็มเขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องเนาะเข้าทั้งศูนย์หกแล้วก็แปดแปดครับผมก็โค้งสุดท้ายสามแปดแปดนี่พี่น้องสามตัวแตกเนาะ อู้เป็นอะไรพี่น้องเนาะอยู่ไกลหลาย เอามื้อนี้มีโอกาสแวะเวียนมาเยี่ยมปู่เด้อพี่น้องเด้อ มาตามความฝันปู่ว่าช่วงนี้ พุ่มจะมาให้ตัวใด ทีมงานมาสองงวดพี่น้องเขาทั้งสองงวด เนาะ งวดนี้งวดที่สามเป็นยังไงรอติดตามรับชมไปพร้อมกันครับ มาให้โค้งสุดท้าย
เนี่ย
เออคืออัน โค้งสุดท้ายอันปูฝันจังไดก็ปู
เขามาบอกแต่สามตัว
กันผี
แปดสามตัว
ผีอยู่ในนี่บ่ปูมาบอก
เออพุ่มนั่นนี่ละ
โอ้พวกผีอยู่ในนี่
เขามาให้บอกแปดสามตัวสั่น
โอ้
มันก็เขียนไว้ทั้งบนพุ่นละ
อ๋อ
เออ
อ่า
เขียนไว้ทั้งบน
เขียนไว้ท่าน
อ่านให้ฟังอ่านให้เบิ่ง
อืม
แปดแปดแปดเออ
อ่า
โอ้อ่านให้เบิ่งพร้อม
จักบ่ นะ
อ่านให้ฟังพร้อม
อ่านให้ฟังพร้อม
โอ้
แปดแปดแปด
โอ
แป
แปด้แปดแปด
ด
อ่านให้ฟัง
เออ
อ่า
จักบ่
หูจักบ่เตี้ย
เออจักบ่
โอ
อืม้
แต่ไม่ถือว่าเป็นเลขบน
ครับ
อ่าเขียนอยู่เทิงที่ปัว
เออไม่ถือว่าเป็นเลขบน
ครับผม
แต่ว่าศูนย์หกมาทีมงานได้อยู่
เออได้
อ่ามาให้ผู้ให้ศูนย์หกหก เบอร์โทรแม่นว่าปัว
เออ
เขาเขาให้เบอร์โทรมา
เขาให้เบอร์โทรศูนย์หกหกเลย
ครับ
อ่า โอ้เขาทั้งบนทั้งล่างเต้นนี่
แต่ว่าถ้าเอาชุดออกไป
เออ
เอ่อนั่นเนาะปูเนาะกับมีศูนย์หกหกสองเจ็ดหนึ่งเจ็ด
อ่า
เออ
เจ็ดเจ็ดเกือบอีกเจ็ดเจ็ดอะไร
เออ
เจ็ด
เออ
ใหญ่ไว้สิบสี่น่ะ
เออเจ็ดเจ็ดจะว่าหาว่าสิบตัวสองเจ็ดจะว่าสิบสี่เออ
<laughs> โอ
เอ้อ เออ ครับ
โอ้
คือบอกว่าสองแปดบ่ให้ว่าสิบหกซะเนาะปูเนาะเออ
เออ <laughs>
ก็สิเข้าคักๆอยู่บ่ปูนึกว่าสองเจ็ด
บางสุดท้าย บางสุดท้ายมายังว่าแปดแปดแปดติปัว
มาแต่นั่น นี่ไม่ใช่ว่าแปดแปดแปด
โอ
แปด้แปดแปดเออ
โอ้แปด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 
จักบ่ จักบ่
เออ
โอ้ยแปดสามตัวหรือไม่
เออเอาอันนี้
หูจักบ่ที่แปดสามตัว
เออ
โอ้
ครับพี่ซี่ครับผมคืออันต่องวด
มัน โดยมาก
งวดที่ผ่านมาของปูด้วยครับเด้อ
อ๋อ
เออ
ทีมงานในร่มไหอยู่ครับศูนย์หกหก
อ่ะ
สองเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเพราะว่า
ครับ
สองเจ็ดไม่ให้บอกว่าเป็นสิบสี่นะครับเนาะ
อ่า
ปูเลยเฉลยว่ามันบ่เป็นสิบสี่มันที่เป็นหยังก็บ่เป็นเจ็ดเจ็ดว่าซั่น
อ่า
แต่ว่า
แต่ว่ามัน
ศูนย์หกในเขาตรงๆนะครับเนาะ
เออ
ปูลงโม่ครับพี่ครับผม
โอ้
มีหลักฐานยืนยันครับพี่ครับ
อ่า โอ้พี่น้อง
เออ
ปัดพวกมาโหดแท้
ครับ
มาโหดโพดแท้
บัดโค้งสุดท้ายว่าได้นำมาเอาน้ำปูอีก
น่ะ
เออคน
อ
อ่า
สุดท้าย
แปดแปืดแปดเนี่ย
มอ่า โอ้
เออ
ได้บ่จำได้บ่เตี้ย
เออจำได้บ่ครับพี่ครับผม
อ
สามตัวแตกงวดก้อนนี่กับโค้งสุดท้ายบ่ได้มาอีก
ืม อ่า
ตัวสุดท้ายบ่ได้มาอีก
เออเข้าอีกสามตัว้อีก
โอ
เขาอีกสามตัว
โอ
ปาดพ่อ้ เป็นอะไรที่ปวดพ่อใส่ปู
เออ สองงวดแล้วได้ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าสำหรับปู่โรงโม่ของเราครับ
อ่า
เอฟ ซี ครับ
ทีมงานได้แต่สองตัว
ได้แต่สองตัว
โอ
บาด้นี้ที่พ่อให้ผ่านโค้งสุดท้ายตรงมา
ว้าย
เออขนาดนี้เราบ่พลาดกันวะ
เอ่อพี่น้อง
เอ่อต้องติดตามให้ปู่ครับ เอฟ ซี ครับผม
อ้าว งวดวันที่สิบหกเป็นไงปู
เออ
วันที่สิบหกจังหวัดนี้
ครับผม
สิบหกพฤษภาแล้วปู
ที่สิบหกวันศุกร์เก่า
ครับผม
อ่า
วันศุกร์เก่า วันศุกร์เก่า วันที่ ฝันมานิมิตมันมานิมิต
โอ้
อ่ะ
มานิมิตนั่งอยู่เทิง นั่งอยู่เทิง นั่งอยู่เทิงเฮียนเทิงบ้าน
อ่ะ
เอาก้มลงมาสั่นละ ก้มลงมาสั่นละ
อ่ะ
ครับ
ก้มมาสั่นละก้มลงมาสั่นก้มลงสิ แนบเห็นบ่ปองมาสั่นละ
เออ
โอ้เห็น
แนบเห็นปองบ่สั่นแนบเห็นอยู่สั่น แนบเห็นแนบเห็นปองจริงๆอยู่ แต่ก็ไม่ทม ไม่ทมน้ำลายทมน้ำทมน้ำลายลงไป
อ่า อ่าบ้วนน้ำลายลงไป
ทมน้ำลายลงไปแล้วไปคือ หัวผู้อยู่ทั้งตาราง
โอ
ไป้ถือกันหัวผู้อยู่ตารางแต่มันบางก็ซักเลยมันบ่แม่นหัว
หือ
มันอยู่ซื่อหันมันมันเป็นคู่ถังบัน
โอ
มันเป็นคู่ถังน้ำลายนั่นแล้วลงไปถือกันคู่ถัง
้
อืม
อ่า
ทั้งบนทั้งล่างนั่นละอยู่บน
ครับ
อยู่บนเราลงไปถึงไปเป็นล่าง
อ๋อ
อยู่ทั้งสุดบนตัวก้ม ตัวก้มลงเนี่ยซองฟองนี่
อืม ฟองฟองลงไปที่แรกปูว่ามันหัวคน
ที่แรกว่าหัวคน
อ๋อ
เอาถือหัวคนแล้วก็สั่นได้แนวลงไปเบิ่งมันบนหัวคน
เออ
มันเป็นคู่ถังมัน
โอ้เป็นก้นคู่ถังคือเป็นคู่ถังปู
เป็นคู่ถังอะไร
ปากมันม้วนน่ะ
เออมันก็ลงไปใส่คู่ถังพอดี
คือพอดีเลย
ถือพอดี
เขาไม่ได้กับครูเลย
เออถือพอดี
ครับผมอืม
โอ้
ถือคู่ถังเลยพอดี
ครับ
ครับผม
แต่ก็ สิตีว่าจังได
โอ
ไม่คิดแล้ว
้
นะ ตีว่าจังไดก็ไม่คิดแล้ว
ตีไว้จังไหนล่ะปูบัดนี้
<laughs> ว่าได้ห้องปิดปูตัวหนึ่งวันเนี่ย
นะ มันก็สิบ่สิเป็นมันก็สิบ่เป็นเก้าสิ
ฮะ
มันก็สิบ่เป็นเก้าสิ ฟองกับแปดเป็นแปดตัว
อืม
เออ
อ่าน้ำลายเป็นหนึ่งกับที่เก้าแปดหนึ่ง
โอ
โอ
ตัว้
้
ที่เก้าแปดหนึ่งตัวบน
บนนี่เป็นเก้าแปดหนึ่ง
เออ
อืม
เป็นเก้าแปดหนึ่งตัว
ครับ
แล้วก็ ที่ห้อง พ่นน้ำลายลงไปปั๊บ
อ่า
พ่นน้ำลายลงไปปั๊บไปถือ คู่ตังพอดีถือคู่ตังนั่น มันก็สิเป็นน้ำลายก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วบ่
เออ
อ่า
น้ำลายก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว คู่ทางมันก็เป็นกลมๆก็สิเป็นศูนย์ก็สิเป็นหนึ่งศูนย์ตัวไป้
โอ ข้างล่างนี่เป็นหนึ่งศูนย์ดิปู
ล่างสิเป็นหนึ่งศูนย์ตัว
อืม
ล่างเป็นหนึ่งศูนย์ตัว
ครับ ล่างหนึ่งศูนย์
ล่างเป็นหนึ่งศูนย์
อืม
แต่ข้างบนนั่นเฮาลัด ลัดด้วยว่า ลัดได้ว่าก้มซอง
อืม
ก้มซองฟอง
อ่า
ก้มซองฟอง
อืม ก้มซองฟอง
เออ
เออ เก้าสี่แปดว่ะ
ก้มซองฟอง
อืม
อืมก้มซองฟอง
กลุ่มสองปอง
ก้มซองฟอง
เก้าสองแปดกว่าปู
ฮะ
นี่เลย ผมก็
ก้มซองฟอง
ครับ อืม
โอ้
ซองซอง
อ่า
อ่า
ซอง
ซองดิ
สองสี่ว่ะ
น้ำสอ
อ่า
อ่า
มันเป็นสามในเป็นสี่ได้เป็นสองใน
บ่มันบ่ไปปานนั่นนะ
โอ
อ๋อ
ก้มซอง
้
อ๋อโอ้เข้า
สอ องอสอไว้เอกซอง
อ่าสอง
อ่า
ตัดไม่เอกออกมันเป็นหยัง
สอง
เป็นสองอ่าเก้าสองแปดอืม้
สอง โอ
อืม
ตัดไม่เอกออกมันก็เป็นสอง
อ่า
โอ้กลุ่มสองปองปองเป็นแปดเรื่อง
อ่า อ่า
โอ
ใช่
้
เก้าแปดหนึ่งเก้าสองแปดนะปู
เก้าสองแปด
อ
ครับผมื
ม อืม
อ๋อ โอ้ เกือบตีปัญหาปูบอกข้อนี้เนาะ
<laughs> อืมพี่น้องเอ้ยแขนแขนไว้หันได้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่เดินมากกับมือ ยังเหลืออยู่ขึ้น วันที่สิบหกมันบ่ล่ะวันที่สิบหกวันที่สิบห้า
ครับ
วันที่สิบสี่นี่วันที่สิบสี่นี่มันเคยมามันเคยมา
โอ้วันที่สิบสี่นี่มาเลยมันบ่ปู
เออวันที่สิบสี่นี่เคยมา
ครับ
แต่ผู้เก่านั่นละ
อืม
โอ้ผู้เก่าที่พูดมา
โอ้มาโค้งจุดไทาย
เก่าแล้วเคยมา
โอ
อืม้ ครับผม เอาวันที่สิบสี่สิมาตามอ่าย้ำโค้งสุดท้ายให้ได้ครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผม
อื
เอฟ ซีกดล่อไว้สำหรับอ่าปู
ม
แต่ต้น
ปู
ล่างนั่นอย่าลืมแต่แค่ตัวล่างนั่นนะ
เออ
อ่ะ
ตัวล่างนี่ที่ปู
อืม
เน้นเลยบ่ปูลางนี่ แต่ว่า ถือโป๊ะเลยเขาได้ถังเลย
เออคือไม่เข้าในถังปั๊บเลย
อ่า อืม เอาศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ครับ
กลับไปความได้พี่น้องเด้อ
ครับ อ่า มีโอกาส
ผู้มามักหนึ่งศูนย์เอาศูนย์หนึ่งนะ
ครับผม คันบ่มักเก่าศูนย์หนึ่งรถ
<laughs> อ่า อ่า
อ่าคันบ่มักก็บ่จักตัว
อ่า
เล่าแรงหกเจ็ดได้เล่า
หึ
โอ้ล่างมันแรงหกเจ็ดบ่ปู
เออแรงหกเจ็ดหกจัน
โอ้ครับเอา เอฟ ซี ครับอ่าผู้แถมให้อีกนะครับเนาะอันนี้บ่ได้เขียนลงนะครับเด้อ
เออ
อ่าเขียนลงแต่รัฐบาลไทยฟังเอาคักๆเมื่อแรงนี้
อื ม อ่าพี่น้องเนาะ
ตัวได้กับปู
ฝากตอนครับผมเนาะ
วันจันทร์หกเจ็ด
หกเจ็ดครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่าฝากตอน เอฟ ซี ครับผมเนาะทุกทุกคนครับ อ่า อ่าเฮงๆปังๆ ทุกท่านครับผมเนาะสำหรับปู่โรงโม่ครับผม
เอา แคปหน้าจอไว้ครับเอฟ ซีผม